มองนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราเป็นยังไงครับส่วนตัวเป็นคนที่ชื่นชอบยีนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไหม
ชอบครับจริงๆผมเป็นคนชอบใส่ยีนอยู่แล้วครับถ้าลองสังเกตไลฟ์สไตล์คือก็อะไรไม่ออกก็เสื้อยืดกางเกงยีนไปก่อน
เออ อืมอันนี้สไตล์เราจะเป็นยังไงครับในแบบที่เราชอบใส่ของเกี่ยวกับยีนอะ
จริงๆเนี่ยจะบอกว่า ท่อนล่างเนี่ยใช่เลยแต่ว่าเสื้อแจ็คเก็ตเราอาจจะไม่ค่อยได้ใส่เพราะว่าอากาศประเทศไทยค่อนข้างร้อน
เออเนี่ยพี่ก็ร้อนแล้วเนี่ย
ใช่
วันนี้เป็นไงบ้างครับมาเดินแบบแล้วมาเจอเพื่อนๆด้วยแล้วก็เป็นการรวมยีนจากหลายแบบแบรนด์ที่มารวมในที่นี่อะครับโอ
ครับ ครับวันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆครับตื่นเต้นจริงๆครับเดินผิดด้วยครับ
เออทำไมหรอไม่ได้ไม่ได้ดูเดินเดินผิด
งงงง brief
อ๋ อ
ครับผมก็ก็ตื่นเต้นมากๆครับได้เจอเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็ได้ได้เจอ
อืม
พี่พี่ทีนิตี้ด้วยอ่าแล้วก็แล้วก็
อืม
เป็นงานเดินแบบซึ่งเราก็ชอบงานเดินแบบ
อืม เออสนุกสนานขนาดไหนเชิญชวนเผื่อใครที่อยากสนใจอยากจะมาช้อปปิ้งหรืออยากแต่งตัวแบบสไตล์เดียวกับเราเออ
ก็มาได้นะครับผม RobinsonJeans นะครับที่ฟิวเจอร์พาร์คนะครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่โอเคเนาะ โอเคครับขอบคุณนะ ดูส่งคำถาม